ทำไมแฟนวอลเลย์บอลถึงระแวง นักตบลูกยางสาวบิคเตียน ย้อนรอยตบสาวอินโดที่แท้จริงแล้วเป็นผู้ชาย สำหรับเรื่องนี้ดราม่าที่เวียดนามนะครับ วันที่ สิบ มิถุนายน หกหก หลังจากที่เดาหูเหวียน ประธานกลุ่มบริษัท ดึกซางเคมิคอล ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก แสดงความต้องการทดสอบเพศ เพื่อเคลียร์ข้อสงสัยในตัวเหงียนทิบิคเตียน ว่าแท้จริงแล้วเป็นชายหรือหญิง จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการวอลเลย์บอลเวียดนามอีกครั้ง ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับเหงียนทิบิคเตียน เคยเจอดราม่าลักษณะนี้มาแล้วในการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม ตอนนั้นชาวอาเซียนแห่สงสัยว่าเธอเป็นชายหรือหญิงกันแน่ จนสื่อของเวียดนามต้องออกมายืนยันกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐ ว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงแน่นอน แต่หลังจากนั้นเธอก็แทบจะไม่เคยไปออกรายการระดับนานาชาติอีกเลย รวมทั้งวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม และซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชาล่าสุด ที่เธอถอนตัวจากทีมชาติ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรบกวน ทำให้ข้อสงสัยดังกล่าวประทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้ หลายคนคงตั้งคำถามว่าในเมื่อเหงียนทิบิคเตียน และทางฝั่งเวียดนามเอง ยืนยันว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงจริงๆ แล้วทำไมหลายคนถึงไม่เลิกสงสัย กรณีนี้น่าจะเป็นเพราะแฟนๆวอลเลย์บอลเคยเจอข่าวช็อก เมื่อรู้ความจริงว่าแอปพริลแมงกาแนง อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซีย ที่ตอนแรกแจ้งเกิดในโลกของวอลเลย์บอลว่าเธอเป็นผู้หญิง แต่สุดท้ายตรวจพบแล้วว่าเป็นเพศชาย สำหรับแมงกาแนง อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซีย เคยตกเป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างหน้าตาที่ดันไปคล้ายกับผู้ชาย จนมีบางทีมยื่นเรื่องฟ้องให้ฝ่ายจัดการแข่งขันซีเกม ครั้งที่ ยี่สิบแปด คือช่วงของปี สองพันสิบห้า ให้ตรวจสอบว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นผู้หญิงจริงหรือไม่ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบ ช่วงเดือนกันยายน แมงกาแนงประกาศเลิกเล่นวอลเลย์บอล โดยให้เหตุผลว่าอยากมีชีวิตที่ดี และต้องการอยู่กับความจริงในหัวใจ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แมงกาแนงถูกตรวจสอบพบว่าเป็นผู้ชาย โดยการตรวจสอบระบบทางเดินปัสสาวะ มีความผิดปกติ คือรูเปิดของท่อปัสสาวะไม่ได้เปิดที่ปลายสุดของอวัยวะเพศ แต่มาเปิด ค่อนไปทางด้านล่างของอวัยวะเพศ รวมถึงการตรวจฮอร์โมนพบว่ามีฮอร์โมนเพศชายที่มากกว่า จากการตรวจทางรังสีวิทยาจึงได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงเพศเป็นชายสมบูรณ์และถูกรองรับตามกฎหมายในประเทศอินโดนีเซีย หลังจากนั้น เอพริลิโอ เปอร์คาซาแมงกาแนง หรือเอพริลแมงกาแนงก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับคู่มั่นสาวในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับแมงกาแนง เคยลงเล่นในวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซียในซีเกมมาแล้ว สาม สมัย สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ทั้ง สาม ครั้ง เหรียญทองแดงปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบห้า และเหรียญเงินปี สองพันสิบเจ็ด และเคยย้ายมาเล่นในซุปเปอร์ลีกในประเทศไทย กับเจเนอราลี่ สุพรีม ชลบุรี อีเทค เมื่อปี สองพันสิบเก้า พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ และเจ้าตัวยังคงคว้ารางวัล เอ็ม วี พี มาครองได้อีกด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวของ เอพริลแมงกาแนง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซียที่สุดท้ายแล้วก็ตรวจสอบพบว่าเป็นเพศชาย ทีนี้สำหรับเคสของเหงียนทีบิกเตรียนเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ถือได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงในเวียดนาม แล้วก็เป็นดราม่า ซึ่งเวียดนามเองเนี่ยเสียงยังแตกออกเป็นสองฝั่งเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าให้ตรวจ บางคนก็บอกไม่ต้องตรวจเขาเป็นผู้หญิงอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อ ส่วนคอมเมนต์คนไทยเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าดุเดือดเหมือนกันนะ ร้อยละแปดสิบ ร้อยละเก้าสิบ ก็ไปทางนู้นแหละ บอกว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่สามารถฟันธงได้นะ เราอาจจะวิเคราะห์ เราอาจจะมองวิเคราะห์ของเราเนี่ยได้ แต่ว่าทั้งนี้ความจริงมีหนึ่งเดียว เขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ก็ต้องมีการตรวจสอบ แต่ไม่รู้ว่าจะได้รับการตรวจสอบอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไป เรื่องนี้แอดมินขอติดไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า แอดมินก็จะนำมาแจ้งข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสำหรับเคสนี้นะ เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับนักวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียนั่นแหละนะครับ เขาก็เลยมีการถกเถียงกันอยู่ตอนนี้นะครับ กับเรื่องนี้ ทีนี้ไปดูเรื่องเหงียนนะครับ เหงียนเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกอุ่นใจดีใจเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขัน AVC สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมันก็จะเป็นเส้นทางไปสู่ Nation League สองพันยี่สิบสี่ ต่อไปนะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสาม ที่อินโดนีเซียเนี่ยนะครับ ตอนนี้คาซัคสถานถอนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะที่เวียดนามนะครับ เหงียนจะลงแข่งกับมองโกเลียในเกมแรกเลยนะครับ ซึ่งแฟนเหงียนเนี่ยก็บอกว่า หมดเสี้ยนหนามไปอีกหนึ่งคาซัคสถานเนี่ยนะครับ เขาก็มองว่า เขาเสียเปรียบ หรือว่าอาจจะเป็นมุมมองที่แบบว่า คาซัคสถานเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอยู่เนี่ย อาจจะเป็นเสี้ยนหนาม ทำให้เขาไปสู่รอบของเนชั่นลีกไม่ได้ประมาณนี้นะครับโดยในศึกชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสาม รายการคัดเลือกทีมไปชิงชัยต่อในรายการชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสาม ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดิมนะครับที่มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดเนี่ย สิบสอง ทีม แต่ว่าคาซัคสถานเนี่ยได้ถอนตัวออกไปจากรายการก็เหลือแค่ สิบเอ็ด ทีม ที่จะลงชิงชัยในรายการนี้ โดยระบบการแข่งขันเนี่ยนะครับในรอบแรกแต่ละกลุ่มจะแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อคัดเอาทีมอันดับ หนึ่งถึงสอง ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบที่สอง ส่วนทีมอันดับที่สามของแต่ละกลุ่มก็จะหล่นไปแข่งขันในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบเอ็ด ต่อไปนะขณะเดียวกันนะครับเว็บไซต์ข่าวของวอลเลย์บอลของเวียดนามเนี่ยนะครับได้เปิดเผยโปรแกรมการแข่งขันออกมาแล้ว ซึ่ง เวียดนามเนี่ยอยู่ที่กลุ่ม ดี มีอุซเบกิสถาน มองโกเลีย แล้วก็เวียดนาม ส่วนกลุ่ม ซี เนี่ยนะครับคาซัคสถาน ถอนตัวไปก็จะเหลือแค่อินเดียกับออสเตรเลียนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดการแข่งขันนะครับสำหรับ ชาเลนจ์คัพนั่นเองนะครับ ทีนี้สำหรับเส้นทางไปสู่เนชั่นลีกเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมมันจะต้องมีการแข่งขันไปอีกหลายรอบรายการนะอย่างเช่น เส้นทางจะไปสู่เนชั่นลีกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าแข่ง เอ วี ซี Challenge Cup ไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมาแข่ง Challenger Cup อีกนะ โดยที่ Challenger Cup เนี่ยนะครับเขาจะมี รายการ ทีมเข้าแข่งทั้งหมด แปด ทีม ซึ่งจะประกอบไปด้วยเจ้าภาพ หนึ่ง ทีม ทีมจากยุโรป สอง ทีม ทีมจากเอเชีย หนึ่ง ทีม ทีมจากอเมริกาเหนือ หนึ่ง ทีม ทีมจากอเมริกาใต้ หนึ่ง ทีม ทีมจากแอฟริกา หนึ่ง ทีม และทีมตกชั้นจากเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม อีก หนึ่ง ทีมนะ ส่วนรูปแบบการแข่งขันก็จะประกบคู่แข่งขันตามคะแนนสะสมอันดับโลกนะ ยกเว้นเจ้าภาพจะเป็นทีมวางอันดับหนึ่ง พอแข่งกันแล้วเนี่ยนะครับ แชมป์ของรายการนี้จะคว้าตั๋วเข้าร่วมการแข่งขันในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ต่อไปนะ สำหรับตัวแทนของเอเชียจะเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ได้ จะมาจากแชมป์วอลเลย์บอล เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม โดยทีมชายแข่งขันในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า กรกฎาคม หกหก ที่ไต้หวัน ส่วนทีมหญิงแข่งขันที่ประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน หกหก อันนี้ก็เป็นตั๋วที่จะถึงเนชั่นลีก ซึ่งก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเหงียนเนี่ย แข่งขันจนได้แชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup มาแล้ว ก็จะต้องมาทำการแข่งขัน ในรายการ Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม อีกทีมชาติไหนได้แชมป์ Challenger Cup เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ตั๋ว ไปเข้าร่วมการแข่งขันในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป ก็เรียกได้ว่าเป็นความหวังของเหงียนนะ ถ้าเกิดว่าเขาทำสำเร็จจริงๆ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาได้แชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup แล้วมาแข่ง ในรายการ Challenger Cup ปี สองพันยี่สิบสาม ก็แน่นอนว่าเขาจะได้ตั๋วไป Nation League สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป ก็มาดูกันต่อนะครับว่าเหงียนจะทำสำเร็จหรือไม่ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาดีใจนะที่คาซัคสถานเนี่ยถอนตัวไปก็ถือได้ว่า เป็นคู่แข่งที่เขาก็มองว่าน่ากลัว แต่ว่าถอนตัวไปแล้ว ทีนี้แหละ ก็จะมาดูกันว่าเวียดนามจะทำสำเร็จหรือไม่